วัดนารายณิการาม หรือวัดเหล ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลเหล อำเภอกะปง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอกะปงประมาณ 14 กิโลเมตร เป็นที่ประดิษฐานของเทวรูปพระนารายณ์ พระลักษณ์ และนางสีดา มีวัตถุโบราณ รูปสลักต่างๆ สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองตะโกลา และการเผยแพร่เข้ามาของวัฒนธรรมอินเดียในภูมิภาคนี้ ท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่า เมื่อปี 2522 ถึง 2523 ได้นำพระภิกษุและชาวบ้านไปขุดค้นบริเวณแหล่งโบราณคดีที่เขาพระนารายณ์และได้พบหลักฐานเพิ่มเติม คือได้พบเห็นสลักเทวรูปแบนๆลายนูนต่ำ และส่วนภาชนะสำริดเศียรด้านขวาของพระเทวรูปพระนารายณ์ ส่วนท่อนแขนของพระลักษณ์และชิ้นส่วนแท่นบัวคว่ำ บัวหงาย รองพระบาทของเทวรูปพระนารายณ์ เศษเครื่องปั้นดินเผา เครื่องถ้วยชาม อุปกรณ์เครื่องมือ ใช้สอยในชีวิตประจำวัน เมื่อได้ขุดพบวัตถุโบราณมากมาย ทางวัดและชุมชน ได้จัดพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัด เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมๆ เพื่อจัดเก็บและรวบรวมวัตถุโบราณต่างๆ ที่ขุดพบในอำเภอกะปง และส่วนใหญ่ก็เป็นเทวรูปในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ทางวัดและชาวบ้านได้เล็งเห็นถึงคุณประโยชน์ในการเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาวิถีชีวิตของคนรุ่นเก่าในอดีตนั่นเอง อีกอาชีพหลักของชาวกะปง คือการทำเหมืองแร่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ยังคงเก็บรวบรวมเครื่องไม้เครื่องมือในการหาแร่ดีบุกในอดีต ไว้ให้เราได้ชมเช่นกัน